สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแอดมินศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์สาขาอุดรธานี วันนี้นะคะแอดมินมีคลิปความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างผิว เชื่อว่าหลายๆคนนะคะยังไม่รู้ว่าโครงสร้างผิวจริงๆแล้วเนี่ยมีกี่ชั้น และแต่ละชั้นทำหน้าที่อะไรบ้าง วันนี้เหล่าทีมงานไอริสควีนเนเจอร์เราเลยมาแนะนำและบอกหน้าที่ต่างๆของโครงสร้างผิว ถ้าพร้อมแล้วอย่าพลาดคลิปนี้ไปชมกันเลยค่ะ
โครงสร้างผิวชั้นที่หนึ่ง Epidermis หรือชั้นหนังกำพร้า เป็นชั้นที่อยู่นอกสุดที่ช่วยทำหน้าที่ปกป้องผิวจากสารพิษ แบคทีเรีย และการสูญเสียน้ำ มีทั้งหมด ห้า ชั้นย่อย มีส่วนในกระบวนการการผลัดเซลล์ผิว
โครงสร้างผิวชั้นที่สอง dermis หรือผิวชั้นหนังแท้ องค์ประกอบหลักคือคอลลาเจนและอีลาสติน ให้ความแข็งแรง ความยืดหยุ่น ให้ผิวสุขภาพดี ดูอ่อนเยาว์ เส้นใยเหล่านี้จะถูกตรึงไว้ด้วยสารไฮยาลูรอนิก เป็นที่อยู่ของหลอดเลือดเส้นประสาท กล้ามเนื้อเกาะเส้นขน ต่อมเหงื่อ ต่อมไขมัน และขุมขนกระจายอยู่ทั่วไปค่ะ
โครงสร้างผิวชั้นที่สาม Subcutaneous Tissue หรือว่าชั้นไขมัน ประกอบไปด้วยเซลล์ไขมัน โปรตีน คอลลาเจน และหลอดเลือดต่างๆ ที่มาหล่อเลี้ยงจำนวนมาก มีหน้าที่กักเก็บพลังงานเหมือนเกราะกันกระแทกที่อยู่ในอวัยวะภายในจำนวนของเซลล์ไขมันที่อยู่ในชั้นไขมันจะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละส่วนของร่างกาย
เป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้หลายๆคนพอทราบแล้วใช่ไหมคะว่าผิวของคนเรามีทั้งหมดสามโครงสร้าง และแต่ละโครงสร้างผิวเนี่ยมีหน้าที่อะไร สามโครงสร้างได้แก่ชั้นหนังกำพร้าก็คือผิวที่อยู่ชั้นนอกสุดนะคะ มีหน้าที่อย่างที่แอดมินบอกคือช่วยป้องกันสารพิษ แบคทีเรีย และก็ลดการสูญเสียน้ำ และชั้นที่สองก็คือชั้นที่มีคอลลาเจนและอิลาสตินนะคะ หรือว่าชั้นหนังแท้ รวมไปถึงชั้นที่สามนะคะ ชั้นไขมันคือชั้นที่ช่วยป้องกันนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเกราะป้องกันให้กับผิว แล้วก็อวัยวะต่างๆในร่างกายด้วย เมื่อเราทราบแล้วว่าผิวหน้าของเราเนี่ยมีโครงสร้างผิวสามชั้น แต่ละชั้นมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป เวลามีปัญหาเราก็จะได้แก้ตรงจุด แต่ถ้าคุณลูกค้าหรือเพื่อนๆมีปัญหาผิวหน้า อยากให้สมุนไพรไอริสช่วยดูแลปรึกษาได้ที่ศูนย์ความงามไอริสควีนเนเจอร์สาขาอุดรธานีค่ะ